เสียงกลางนะครับผมกลางไปใหญ่ คูอ่าง สองสามคำครับผม มีหนุนอ่างมีคารมมีขัดมีหนุนครับผมคารมปานกลางครับผม นี่ครับไม่ได้ทีมากนะครับผมนี่ หน้าตานะครับผมดูดู นี่แข้งครับผม แข้งใหญ่ครับผมและที่สำคัญนี้ครับ บัวแต้มครับผมบัวแต้มสองตัวเลยครับ เสาต้นเดียวกันแต้มสี่กับแต้มห้านะครับผมนี่ครับ ได้บัวแต้ม สองตัวติดเลยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่กับผมสายดำนกเขาใหญ่ คลิปนี้ไม่ได้ไปต่อนกป่าภูเขาเมืองกาญนะครับผมพายุเข้าฝนตกนะครับผมก็เลยไปหาต่อนกโซนชายทะเลฆ่าเวลาเล่นๆสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูทำเลของ โซนป่าชายทะเลบริเวณนี้นะครับผม นี่ครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ย ไอโนห้าหนึ่งนะครับผม คารมขัดหนุนแล้วก็ ราหูอมจันทร์ครับผมอยู่ทางด้านนู้นครับผมได้ไปโหดมากครับผมเนี่ยป่าแถบนี้เลยเนี่ยใกล้ๆสั้นๆนี้นะครับผม แล้วก็บริเวณนี้ก็ปล่อยนก ไปหลายตัวแล้วครับเวลาขับรถผ่านมาต่อได้นะครับผมนี่ครับบรรยากาศช่วงเช้า มีนกสองกุกแกม <coughs> ขันอยู่ทางด้านนั้นครับหนึ่งตัวนะครับผม นี่ครับช่วงเช้าๆนะครับผม โซนนาเกลือโซนชายทะเลครับผมอีกนิดนึงก็ถึงชายทะเล แล้วครับผม นี่ครับ ซึ่งนั่นครับขับรถผ่านมานะครับผมมีนก หนึ่งตัวเกาะสายไฟด้านนู้นนะครับผมขันอยู่เสียงกลางลงมาเล็ก เดี๋ยวเอาไอ้สองครับผม ขึ้นใส่ นี่ครับมาลุ้นกันครับผม วันนี้กับนกป่าโซนชายทะเลนะครับผมไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว ไม่รู้ว่านกยังมีนกให้เล่นให้ต่อหรือเปล่านะครับผม แต่ต่อก็ต่อเล่นๆนะครับผมต่อค่าเวลาสนุกสนุก ได้เราก็ปล่อยกลับครับผม นกป่าโซนชายทะเลก็ ที่ได้ไปนะครับด้านเลยไปประมาณสักสองกิโลไอ้ สี่กุกเรียกลงกุกก็ ขาโหดโคตรโหดเลยครับผมนู่นครับทางด้านนู้น สุดๆครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์ต้นๆของบ้านนะครับขันทั้งวันคูทั้งวันครับผมเนี่ยนกป่าโซนชายทะเลครับผม มีดีบ้างไม่มีดีบ้างนะครับผมแต่บางตัวนี่โหดเลยครับผม เดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นด้วยกันครับผม วันนี้เล่นไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับผม ติดตามกันนะครับผม
หมายแรกช่วงเช้าๆนะครับผม ดูนะครับพี่สอง แม่ เกือบมีแพ็คคู่แล้วครับผม อีกตัวนี้ ยังอยู่นะครับผม อยู่ในป่า ต้นไม้ด้านล่างเลย เป็นเสียงกลางลงมาเล็กเลยครับผม นี่ครับอีกตัวอยู่แถวนี้แหละ ยังขันโตไอ้สองอยู่ ตอนขับรถมาทีแรกเนี่ยนกป่าเกาะอยู่สายไฟด้านนู้นนะครับผม ก็เลยไอ้สองขึ้นใส่ไอ้สองขันแค่คำสองคำครับผมบินมาล่อนมาเลยครับผม ล่อนมาหาไอ้สอง แล้วก็ขู่สู้กันอยู่พักใหญ่แล้วอยู่ๆมีนกอีกตัวหนึ่งครับ บินขึ้นจากป่านี่แหละขึ้นไป แล้วก็ไปอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็กระโดดติดตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้ตัวไหนกระโดดติดนะครับผมนี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็พอเห็นตัวนี้ติดก็บินเลาะสายไฟเส้นบนเส้นล่างเลาะไปเลาะมาแล้วก็กลับลงไปข้างล่างครับ เกือบมีแพ็คคู่เลย นี่ครับ บรรยากาศช่วง เช้าๆโซนชายทะเลนะครับผม แล้วก็จะมีเสียง เสียงกลางลงมาเล็กอีกตัวครับสองกุกแกมอยู่ตรงป่าด้านนั้นครับผมแต่ไม่บินไม่บินข้ามมานะครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวกันนะครับผม นี่ครับเอาลงมาแล้วครับผม แต้มที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบหกของเจ้าสองครับผมนี่ครับ ลายสวยอยู่นะครับผม ไม้แรก แต้มแรกช่วงเช้าๆครับ นกป่าดุอีกต่างหาก ใส่แป๊บเดียวบินเข้าเลยครับผม แหมมีลุ้นแพ็คคู่ครับ แต่ไม่รู้ตัวนี้เป็นตัวเสียงเล็กที่คูสู้ไก่สองทีแรกหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามีอีกตัวหนึ่งขึ้นมา เลยไม่รู้ครับผม แล้วสองตัวอยู่ใกล้ๆกันด้วยมองไม่ถนัดครับ นี่ครับผม แต้มแรก แต้มแรกช่วงเช้าๆนะครับผม นกป่าโซนชายทะเลครับผม นี่ครับไปสอง สองถ่ายขนอยู่นิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขากลับค่อยปล่อยครับผมเดี๋ยวปล่อยกลับคืนนะครับผม เราไม่ได้เอากลับนะครับต่อสนุกค่าเวลาเล่นๆครับผม เดี๋ยว ย้ายหมายไปด้านนู้นกันครับผม นี่นะครับผม นี่ครับด้านข้าง ลายสนับปีกครับผม นก ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะครับผมนี่ครับ สร้อยคอถือว่าสวยครับผม แข้งใหญ่ด้วยครับ หัวแต้มไม่มีนะครับผม แต่ไม่รู้ตัวนี้เป็นตัว ตัวแรกหรือตัวที่สองนะครับผม มองไปไม่ชัดครับนี่ครับ แต้มแรกเช้าๆครับผม นกถ่ายขนด้วยนะครับเนี่ย หมุนตุ๊กปุ๊กเลยครับผม เดี๋ยวขากลับค่อยปล่อยครับผม ไม้สองของไอ้สองครับผม ขยับเสาไฟจากด้านนู้นนะครับผมแต้มแรกอยู่ตรงนู้นครับผมขยับมาไม่ถึงสิบต้นครับ มีนกป่าลง ลงกินดินอยู่ถนนนะครับผมแล้วก็อยู่ในป่านี่ครับ เอาไอ้สองขึ้นใส่แป๊บเดียว บินมาเกาะสายไฟเส้นบนแล้วก็ลงไปคูสู้กับไอ้สองเลย โอ้โหนกป่านี่ดุจริงๆแต่ละตัวโซนชายทะเล บริเวณเนี้ยปล่อยไปหลายตัวแล้วนะครับผมเนี่ย มาแล้วก็ปล่อยปล่อยกลับเนี่ยอยู่ในบ้านหลังโน้นแล้วครับ นกเริ่มมีให้ต่อให้เล่นแล้วครับผม นี่ครับช่วงเช้าๆนะครับผม แล้วก็ มีอีกตัวนะครับผม ขันอยู่สายไฟด้านนู้นครับ เนี่ย แต่ไม่รู้บินไปไหนแล้วครับ ปกติด้านนู้นก็เคยไปต่อกับเจ้าฮาร์ดอยู่นะครับผมเนี่ยถนนด้านนู้นแต่ยังไม่มีเสียงครับผม เดี๋ยวถ้าเส้นนี้ยาวๆไปแล้วไม่มีเดี๋ยววนกลับทางนู้นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวนะครับผม แต้มสองไม้สองหอยสองครับผม แต้มรวมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดหอยสองแล้วครับผมนี่ครับตัวนี้เสียงกลางลงมาเล็กนะครับผม ใส่แป๊บเดียวบินสู้ไอ้สองเลย ได้ยินเสียงไอ้สองแป๊บเดียวครับบินเข้าหาแล้วก็คูสู้กับไอ้สองเลย แหมดุจริงๆนี่ครับ สองเล่นดีครับผม หน้าตาดุดันเลย เดี๋ยวมาดูตัวกันใกล้ๆครับผม เนี่ยใส่ขนตามแบบฉบับไอ้สองครับผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูตัวกันใกล้ๆครับผม นี่ครับสนับปีก หน้าตาครับผม สร้อยคอเม็ดเล็กครับผมเสียงกลางลงมาเล็กนะครับผม แข้งแดงแป๊ดนกยังวัยรุ่นอยู่เลยครับผม แต่ดุครับ ยินเสียงไอ้สองแป๊บเดียวบินเข้าใส่เลย บัวแต้ม ไม่มีนะครับผมนี่ครับ เก็บเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มครับนกป่าโซนชายทะเลดุดุ เดี๋ยวค่อยปล่อยครับผมขากลับครับผม ไปไม้ต่อไปครับ ที่สองเริ่มคึกแล้วครับผม กระดิกปีกเริ่มคึกแล้ว กำลังถ่ายคนด้วยนะครับพี่สอง นะ หมายสามแต้มสามของไอ้สามครับไอ้สองครับผมนู่นครับผม นี่ครับบริเวณ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมได้ไอ้ สีกุก สีกุกแกมเรียกลงกุกนะครับผมขาโคด เบอร์หนึ่งเบอร์สอง ของบ้านครับผม โคตรโหดครับไอ้สีกุกที่เสร็จต่อดินนะครับผมเป็นนกรู้ พเนียดเอาไม่ได้นะครับผมก็เลยเอาไอ้ ต่อนกฝึกต่อดินนะครับผมไอ้มหาเทพนะครับผมลงนะครับบ้านหลัง เลยบ้านหลังนั้นครับผมเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ ไม่มีบ้านคนนะครับผมเนี่ย ใส่บริเวณนั้นครับผมมีหมาวิ่งไล่ เมื่อหนึ่งปีกว่าที่แล้วนะครับผม ถ่ายตัวไปตอนนี้โคตรโหดเลยครับผม นี่ครับคือบริเวณนั้นนะครับผม ล่อไปสี่ห้าวันครับผมกว่าจะเอาตัวมาได้ ขับรถผ่านมานะครับผมมีนกเกาะอยู่นะครับอยู่ทางด้านต้นนั้นตัวหนึ่ง แล้วก็บินผ่านมา มาลงกินดินอยู่บริเวณนี้ครับผมเสียงเล็กกัดกัด แล้วพอไอ้สองขึ้นใสนะครับผมมันคูบนดินเลยครับผมคูอยู่ด้านโน้นนะครับผมแต่ไม่ข้ามมา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับผมบินจากต้นไม้เนี่ยขึ้นไปสู้กับไอ้สอง แรกๆนี่ก็เหมือนจะ ระแวงพะเนียดนะครับผมบินออกแล้วก็ไปโน่นครับผมอยู่ห่างๆไอ้สองก็ดิกปีกครับผมกลับมา แล้วก็มีนกเอี้ยงครับเกาะอยู่ด้านด้านซ้ายใส่ ใส่คอนไม่รถครับโอ้โหดีถ้าคอนรถนี่นกตัวนี้รู้แล้วบินหนีแน่นอนเลย นี่ครับแล้วไอ้สักพักหนึ่งไอ้นี่กระโดดไปทางขวาครับแล้วก็ติดมา นี่ครับบริเวณ ชายทะเลครับช่วงสายๆจะแปดโมงแล้วครับผม อีกหนึ่งกิโลนะครับผมก็จะถึงทะเล มหาสมุทรแล้วครับผม มีเสียงนกขันอยู่บริเวณนั้นนะครับผมแต่เข้าไปไม่ได้นะครับ ไม่กล้าเข้าไปทางเข้าบ่อเข้าสวนเขานะเป็นป่า เป็นแถวแนวยาวครับ เดี๋ยวลงมาดูตัวกันครับผม ให้สามแต้มสามครับผมตัวนี้มีคูอ่างหนึ่งคำนะครับผมตอนคูสู้กับไอ้สอง นี่ครับ นี่ แข่งครับ นกวัยรุ่นอีกแล้วครับผมแม่นกวัยรุ่นนี่ดุจริงๆแต่ละตัว นี่ครับ เลือดออกครับผมดิน หัวแต้มไม่มีครับผม นกถ่ายขนนะครับผม ระแวงพะเนียดแต่เจอไอ้สองกระดิกปีกครับ กลับมาโดดจนได้ครับผมแน่ อืม เอาสอง เอา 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 ใส่ขนอีกเช่นเคยครับผม สองถ่ายขนครับผม แต่ก็ยังเล่นดีครับนี่ครับ ขนบนหัวนี่เป็นเส้นเลย สามไม้สามแต้มครับผม นี่นะครับแต้มสามเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับตัวนี้มี ควางหนึ่งคำนะครับผมตัวนี้ครับ นี่ครับแข้ง แดงแป๊ดนกวัยรุ่นครับ จะปล่อยเข้าไปครับผม นะไป นี่ปล่อยเข้าไปครับ ไปแล้วครับผมนู่นบินไปแล้วครับ ส่วนนี้อีกสองตัวนะครับผม อันนี้แต้มสองครับผมหน้าเข้มๆดูๆครับ นี่ครับ นกป่าดุๆทั้งนั้นครับผมเอาไป ปล่อยเข้าไปครับ ไปแล้วครับผม หมุนบินไปแล้วครับ ส่วนนี้แต้มแรกครับผม ตัวใหญ่ๆหล่อๆครับ เอาไป ไปแล้วครับผม สามตัวสามไม้สามแต้มนะครับผม ไปแล้วครับ ถนนเส้นเดียวกันนะครับผม ต่อมาวิ่งขับรถมาเรื่อยๆนะครับผม ไปแล้วครับก็กิ่งต้นไม้เดียวกันเลย ปล่อยเข้าไปครับไม่ได้ออกลูกออกหลาน ต่อสนุกเล่นๆครับผม ไว้ให้เขาออกลูกมาแล้วเรามาต่อเล่นๆฆ่าเวลาสนุกสนานครับผมนี่ครับนกป่าโซนชายทะเลครับผม ทำเลครับ เดี๋ยว ย้ายหมายแล้วขี่ไปหาซอยอื่นครับผม ได้ตรงไหนปล่อยบริเวณที่เขาอยู่ครับผมเขาได้ จำถิ่นจำที่เดิมที่นอนของเขาครับผม ย้ายหมายครับ นู่นนะครับไอ้สอง เจอของดีแล้วครับผม คูอ่าง เกินสามคำขึ้นครับผมเสียงกลางไปใหญ่มีคารม แต่มอไซค์นี่ขับไปขับมานกเข้าแล้วก็บินออกเข้าแล้วก็บินออกครับผม แต่เหมือน ครูสู้กับไอ้สองเหมือนจะเราไอ้นี่นะครับไม่โดดสักที ยังมองพะเนียดอยู่ครับ ของดีเลยครับผมแล้วก็มีด้านนี้ครับเนี่ยเพิ่งบินออกมาจาก จากป่าด้านนี้นะครับผมเนี่ยอยู่เสาไฟต้นนี้ครับหนึ่งตัวข้างพะเนียดอีกหนึ่งตัว ตอนนี้ต้องรอให้ตอนนี้ต้องรอให้ครูก่อนครับว่าครูอ่างตัวไหนครับตอนนี้ ทีแรกไอ้ตัวครูอ่างเนี่ยครูครูอยู่บนยอดเสาแล้วนะครับผมสู้กับไอ้สอง มอไซค์มาก็บินกลับออกไปครับ แต่ตอนนี้เข้ามาอีกหนึ่งรอบครับผม เดี๋ยวต้องให้ครูก่อนครับว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย ของดีครับผม นู่นนะครับไอ้สอง ติดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีนกป่าบินออกมาจากพุ่มไม้ครับผม แล้วก็โดดเกาะปลายคอนตบพาดครับผม นี่อยู่ตรงต้นนี้อีกหนึ่งตัวครับผมแต่ไม่ขันนะครับผม แล้วก็ยังมีตัว คูอ่างครับผม คูอ่าง เสียง เสียงกลางนะครับผมกลางลง ขาลงเหมือนกันครับ อยู่ด้านนี้ แต่เสียดายครับผมเสียดายรอบแรกอะ ไอ้คูอ่างสู้กับไอ้ไอ้สองแล้วนะครับผม มอไซค์มาแล้วมันก็บินกลับเข้ามา แล้วพอมอไซค์ไปมันก็บินกลับขึ้นไปใหม่ แล้วจะมีนกเหมือนอีกตัวนึงครับผมมันจะเข้าไปข้างๆพะเนียดพร้อมกับตัวคูอ่าง บินขึ้นบินลงไอ้ส่วนในตัวนี้เข้าไปข้างพะเนียดครับผม แต่มีตัว มีตัวควางอยู่นะครับผม ควางเสียงกลางครับผมเปิดคาลมอยู่ แต่ตัวนี้ไม่รู้ว่า ไอ้ตัวควางสามคำ ตัวกลางไปใหญ่หรือเปล่านะครับเนี่ย พอนกนกบริเวณเนี้ยมีไม่ต่ำกว่าห้าหกตัวครับทีแรกมีแค่สอง แล้วมันลงลงกินดินครับผมกินดินแล้วบินขึ้นมาลุมไอ้สองครับผมหกเจ็ดตัวเลย มอไซค์มาบินก็แตกฝูงเลยครับผม แล้วก็จะบินกินดินแล้วก็มอไซค์วิ่งไปวิ่งมา แต่ไม่รู้มันเห็น เมื่อกี้มีตัวหนึ่งตบ แตะปลายคอนครับผมแล้วบินออกไม่รู้ไอ้ตัวอื่นเห็นบ้างหรือเปล่า แม่เสียดายตอนที่ครูจ่าๆครับผมขึ้นหัวเสาแล้วนะครับผม ครูพักใหญ่แล้วมอไซค์มาบินออกกลับไปฝั่งนู้นครับผม โอ้ย เนี่ยไอตอนอย่างเงี้ยไม่มีมอไซค์มาครับผมอย่างเงี้ย เดี๋ยวทำไม่ได้ต้องเอา นกดินครับมาลงแต่มีหมาครับผม คูอ่างดีด้วยขาลมด้วยครับผมแต่ไม่รู้ตัวนี้จะเป็นคูอ่างตัวเสียงกลางไปใหญ่หรือเปล่านะครับผม แล้วก็มีคูอ่างเสียงกลาง ตัวหนึ่งครับผมแต่สองคำนะครับผมสองคำตัวนี้ ไม่รู้เป็นพี่น้องกันหรือเปล่าครับ เดี๋ยวต้องมาดูตัวนะครับผม นี่ครับผม ไม้ห้าแต้มสี่ของวันนี้ครับผม แต้มที่หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้าของเจ้าสองครับผม นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับผม แข็งใหญ่ตุ๊กปุ๊กครับผม ที่สำคัญ นี่ครับ บัวแต้มเป็นเส้นนะครับผม เดี๋ยว ตัวนี้ ไปลุ้นกันครับผม ว่าจะใช่ตัวควาง เสียงกลางไปใหญ่หรือเปล่านะครับผม แม่เสียดายรถมอไซค์ครับผม ขับเข้าขับออกนี่ครับ ตะเกียบตูด ถีบเลยนะครับผมเนี่ย เก็บมาอีกหนึ่งแต้มครับผม แม่เสียดายตอน เสียดายตอนครูจ่าๆครับผมแม่มอไซค์มาครูบนหัวเสาเลยครับ แล้วก็จะมีครูอ่างนะครับผมครูอ่างเสียงกลางลงมาเล็ก อีกตัวหนึ่งครับคาลมเหมือนกัน มีเสียงกลางไปใหญ่แล้วก็เสียงกลางลงมาเล็ก สองตัวครับผม ไอ้กลางไปใหญ่นี่สามคำนะครับผม ส่วนตัวนู้นผมเห็นครูลอยอ่ะ สองคำ เสียงใสเลยครับผม ตอนนกเข้ากันแล้วมอไซค์ก็ขับมาดีเหลือเกิน เอออ่ะสอง เอา เอา สองเล่นดีครับผมนี่ครับ ฝนก็จะตกแล้วครับผม ตกไปปล่อยไปปล่อยเนี่ย แต่นกตรงเนี้ย เยอะจริงครับ บินขึ้นกินดินบินขึ้นเป็นฝูงหกเจ็ดตัวเลยครับผมแต่มีสู้แค่ ตัวสองตัวนะครับผมที่เหลือบินเกาะสายไฟให้เห็นเฉย นี่ครับ เดี๋ยวไปชำครับผมจะใช้ตัวไม้ คูอ่างกลางไปใหญ่หรือเปล่านะครับผม แม่ถ้าคูจ่าๆตอนขึ้นหัวเสาถ้ารถไม่มานี่ ถูกตัวเห็นเห็นแล้วครับผมเนี่ย แต่มันบินเข้าบินออกมีดูแค่นั่นแหละครับผมตัวนั่นแหละ นี่ครับ ห้าไม้สี่แต้มครับผมช่วงจะสิบโมงแล้วครับ อ่า เดี๋ยว ถ้าฝนไม่ไม่ตกนะครับผมเดี๋ยวอาจจะเล่นสัก ไม้สองไม้ครับขี่ไปเรื่อยๆนะครับผม เอาละครับ ไอ้คูวางเสียงกลางไปใหญ่ครับผมใส่ไอ้สอง ซ้ำอีกไม้นะครับผม ขันแป๊บเดียวครับบินออกมาจากป่าด้านข้างนะครับผม เลาะอยู่ห่างๆครับตอนนี้เข้าใกล้ชานะครับคูสู้ไก่สองนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นครับ จะได้ตัวหรือเปล่าไม้นี้ครับผม คูอ่างเรียกลงกุกเป็นบางคำ มีสับอ่างมีขัดมีนุนครับผมคาลุม ปานกลางครับผม อยู่ใกล้ๆปะเนียดครับผม เดี๋ยวลุ้นครับ จะได้ตัวไหม อ่าขู่สู้กันใหญ่เลยครับผม นั่นแหละครับเอ้ยไอ้สองทำได้ครับผม โอ้ย และแล้วไอ้สองก็เก็บมาจนได้ครับผม โอ้โหโคตรสะใจเลยครับผมเห็นจ่าๆเลย เฮ้ย มีตัวลงกินดินข้างล่างนะครับผมบินไปแล้วครับผม อ่า ถูกตัวแน่นอนครับผมจ่าๆเลย แม่ แล้วก็ได้ตัวจนได้ครับ ของดีครับตัวนี้ น่าจะได้ตัวตั้งแต่ แรกๆเลยครับผมหมอสายขับผ่านไปผ่านมาบินเข้าบินออกครับผม เอาไอ้สองใส่แป๊บเดียวนะครับผม บินออกมาแต่อยู่ห่างๆนะครับผมอยู่ประมาณสักสองเมตรได้อยู่ แต่ไอ้สองอ่ะ ปักธรณีกระดิกปีกครับ มันก็ค่อย โอ้พักใหญ่ครับ เรียกไก่สองไอ้สองกระดิกปีกปักธรณีครับผมค่อยไต่มาไต่มาไต่มา แพ้ไอ้สองจนได้ครับผมสุดท้ายก็คู่สู้แล้วก็โดด ติดมาจนได้จ้าจ้าครับคูอ่างคาลม มีหนุนอ่างด้วยครับผมเดี๋ยวมาดูตัวกันครับ นี่ครับผม เสียงกลางนะครับผมกลางไปใหญ่ คูอ่าง สองสามคำครับผม มีหนุนอ่างมีคาลมมีขัดมีหนุนครับผมคาลมปานกลางครับผม นี่ครับไม่ได้ทีมากนะครับผมนี่ หน้าตานะครับผมดูดู นี่แข้งครับผม แข้งใหญ่ครับผมและที่สำคัญนี้ครับ บัวแต้มครับผมบัวแต้มสองตัวเลยครับ เสาต้นเดียวกันแต้มสี่กับแต้มห้านะครับผมนี่ครับ ได้บัวแต้ม สองตัวติดเลยครับผม นี่ ของดีชายทะเลครับผม ขู่ดีครับผม นี่ครับ อีกสองทำดีครับผม แต้มที่ห้าของไอ้สองครับผม สอง อ่ะ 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 นี่ครับ เก็บของดีเดี๋ยวกลับบ้านครับแต้มนี้ครับผม คูวางหนุนอ่างครับผมคาลมขัดหนุน นึกว่าจะไม่ได้ตัวแล้วครับผม สุดท้ายก็บินออกมาจนได้แสดงว่าแต้มสี่เนี่ย อาจจะไม่ใช่ตัวกูวาง ไม่ใช่ตัวกูวางนะครับผม นี่ครับ วันนี้เล่นไปหกไม้นะครับผม หกไม้ห้าแต้มอีกไม้หนึ่งไม่มีนกป่าเข้าร่วมนะครับผม สร้อยคอสวยครับนี่ครับสร้อยคอ เดี๋ยวเอากลับไปชำครับผม นกป่าโซนชายทะเลครับผมดู ดูว่ามันจะดูจะโหดเหมือนไอ้สี่กุกหรือเปล่านะครับผมลายนั้นกับไอ้โนห้าหนึ่งไก่สี่กุกเนี่ยนกป่าโซนชายทะเลครับนู่นครับด้านนู้นกับด้านนู้น ขาโหดของบ้านครับผมนกป่าโซนชายทะเล ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะครับผมไปต่อแต่นกป่าสูง พอมางวดนี้ดูรู้สึกว่านกจะเยอะขึ้นนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนกนกวัยรุ่นอ่ะ เยอะครับผมแข้งแดงๆเลย เดี๋ยวยังไง พอแล้วครับผมสิบเอ็ดโมงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าครับผม ไปฟังเสียงนกที่บ้านเดี๋ยวไง คลิปนี้ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมกับการต่อนกโซนชายทะเล นู่นครับ ทะเลอยู่นู่นอีกประมาณสักสองกิโลได้นู่นนะครับผมเดี๋ยวยังไง คลิปนี้ อี พี นี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ